ท่านผู้ชมครับตอบข้อข้องใจในสังคมออนไลน์เรื่องของใบสั่ง2แบบสรุปว่าเป็นของจริงทั้งคู่ไปดูว่าต่างกันยังไงนะครับแบบแรกที่มีการโพสต์กันปรากฏว่าจุดที่ต่างคือแบบแรกเนี่ยมีการใช้ตรายางประทับด้วยหมึกสีแดงส่วนใบสั่งแบบที่2เนี่ยเขียนด้วยลายมือซึ่งมีคนโพสต์ในอินเทอร์เน็ตบอกว่าใบที่เขียนด้วยลายมือเนี่ยเป็นใบสั่งของปลอมแนะนำให้คนที่ได้เนี่ยขยำทิ้งได้เลยเรื่องนี้ได้รับคำชี้แจงจากตำรวจแล้วนะครับพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าใบสั่งทั้ง2แบบ2ใบเป็นของจริงนะครับส่วนที่มีการใช้ตราประทับและเขียนด้วยลายมือเนี่ยแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละสน.เนื่องจากบางพื้นที่มีการใช้ใบสั่งค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นก็อาจจะเพื่อความสะดวกในการทำงานก็เลยใช้ลายมือเขียนเอา
ผมมาดูที่เจ้าที่ตำรวจเป็นหลักดีกว่า นะครับ เมื่อเจ้าที่ตำรวจมาแสดงตัวนะครับ เราผิดหรือเราไม่ผิดอะไรเนี่ยก็สามารถที่ชี้แจงได้ ข้อที่2เมื่อรับใบสั่งแล้วเนี่ยนะครับ ก็ถ้ามั่นใจไม่ผิดก็ชี้แจงพนักงานสอบสวนได้เลย พนักงานสอบสวนมีอำนาจเปรียบเทียบปรับ หรือผู้บัญชาชั้นสูงขึ้นไปได้เลย นะครับ ถ้าเป็นใบสั่งที่ไม่ชอบก็จะได้ดำเนินการได้เลย
ตำรวจก็แนะนำมาด้วยว่าได้ใบสั่งอย่าขยำทิ้งนะครับเพราะถ้าเกิดขยำทิ้งนี่ท่านจะโดนปรับเสีย2ต่อเลยทีเดียว
ก็คือโดนปรับที่ทำผิดกฎจราจรแล้วก็โดนปรับที่ได้ใบสั่งแล้วไม่ยอมไปจ่ายค่าใบสั่งนั่นเองค่ะ
โดนใบสั่ง โดน 2เด้งไม่คุ้มเลยนะครับ